ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Toyota Vios Gen 2 นะครับผมลูกค้าเนี่ย ประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับตัดสินใจไปใส่เป็นโคมแต่งนะครับผมตัวนี้แล้วก็ติดตั้งเป็นไบซีนอนมานะครับก็ไม่สว่างและแยงตามากๆนะครับผมเพราะว่า ไอ้เรื่องแยงตาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าตั้งไฟสูงเกินนะครับตอนมาทีแรกคือไฟสูงมากถ้าเราตั้งให้อยู่ในระดับปกติก็อาจจะไม่แยงตานะครับเพราะว่าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมแต่ไม่ใช่ไบซีนอนนะครับโปรเจคเตอร์เดิมรถเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่ทำ step เดียวนะครับไฟสูงเนี่ยแยกต่างหากนะครับจะไม่ได้เป็นระบบ bi-beam ในตัว นะครับตัวนี้ลูกค้าติดมา นานแล้วนะครับแล้วก็พอดีไฟไม่ติดไปหนึ่งข้างนะครับผมตอนมาถึงเนี่ยทางพ่อค้าก็เลยไม่ได้ถ่ายโคมเดิมให้ดูนะครับเพราะว่าไฟแค่ข้างเดียวเนี่ยระยะถึงป้ายเนี่ยมองแทบจะไม่เห็นแสงเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายรีวิวตอนโคมเดิมให้ดูนะครับบวกกับว่าลูกค้ามาเนี่ยเป็นคันที่4แล้วนะครับวันนี้นะครับก็กลัวว่ามันจะเสร็จมืดนะครับก็เลยรีบทำเลยนะครับเพราะว่าไฟเดิมลูกค้าเนี่ยรีวิวไปมันก็ไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าระยะ 7.5 เมตรถึงป้าย นะครับมันแสงมันไปแทบจะไม่ถึงเลยนะครับผมสำหรับตัวไฟต่ำนะครับแต่ไฟสูงเนี่ยก็พอได้อยู่ครับผม นี่ ลูกค้าติดไปแบบนี้เลยครับผมรอจบๆเลยนะครับลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะเป็น Raptor T15 นะครับผม55 วัตต์นะครับแล้วก็เป็น Bi LED นะครับเป็นไฟสูงต่ำในตัวนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ขนาดเลนส์ 3.2 นิ้วนะครับ Blue HD Lens นะครับเลเซอร์นะครับ Made in เยอรมนีนะครับผมตัวนี้วงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับผมตัวนี้เป็นสีขาวแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าในกล้องพ่อค้าเนี่ย มันจะมองออกเป็นสีฟ้านะครับแต่จริงๆขาวแน่นอนครับผมการันตีเลยนะครับแล้วตัวนี้ลูกค้าขัดโคมไปด้วยนะครับเพราะว่าโคมเก็บไว้นานนะครับเหลืองหมดแล้วนะครับเหลืองเลอะข้างในมีฝุ่นมีอะไรก็ทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยครับผม โอเคหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับก็ ถามว่าจะหล่อกว่าโคมแต่งไหมมันก็แล้วแต่จะมองนะครับผมว่าโคมแต่งเนี่ยเขาจะมีวงแหวนถึง2ชุดนะครับแล้วมี daylight ด้วยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเรื่องความสวยงามอาจจะสู้โคมแต่งไม่ได้นะครับแต่ว่าเรื่องความสว่างลองมาดูนะครับระยะ 7.5 เมตรที่โคมแต่งใส่หลอดซีนอนมาแล้วแสงไปไม่ถึงนะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็น Raptor T15 55 วัตต์ Bi LED นะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีครับผมแล้วดูครับผม คัทออฟเข้มๆเลยนะครับแสงเนี่ยไม่มีการฟุ้งกระจายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับทางร้านเนี่ยปรับตั้งไฟหน้านะครับผมใช้เลเซอร์นะครับในการวัดระดับเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าตั้งออกไปแล้วเนี่ยมันจะสูงไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะต่ำไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า บางคันมานะครับจอดเนี่ยมันจะเป็นพื้นต่างระดับนะครับแต่ว่าทางร้านเนี่ยใช้เลเซอร์ปรับตั้งนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าพื้นจะแตกต่างระดับขนาดไหนก็ได้นะครับบางคันอาจจะเข้ามาจอดช่องนี้นะครับแต่บังเอิญว่าคันนี้รถลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเตี้ยมากๆนะครับผม ลองดูนะครับประเทศไทยนะครับจะไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนนะครับประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวานะครับสวนกันบริเวณด้านขวานะครับผม ลองดู นะพ่อค้าตั้งกล้องอยู่ในระยะเดียวกับตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆครับ ต่ำลงมาอีกนะครับ ต่ำลงมานะครับตอนนี้ขาตั้งกล้องพ่อค้าติดพื้นแล้วนะครับขอปรับกล้องใหม่ก่อน โอเคนี่ครับผมระยะแยงตานะครับอยู่ระยะป้ายทะเบียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอัตราการแยงตาเลยครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมเรามองไปอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกเหมือนว่ามันมีละอองมันส่องตาเหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวเลนส์หน้าลูกค้านะเป็นเลนส์ขัดอาจจะไม่ได้ ใสปิ๊งเท่าไหร่นะถ้าเลนส์ใสๆนะไม่แยงตาแน่นอนนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ยัง Cutoff ตัดเข้มชัดเจนนะครับผมสังเกตดูเวลาเราลงมาเนี่ยผ่าน blue effect และแยงตาทันทีนะครับเหนือขึ้นมาเนี่ยไม่มีแสงเลยนะครับผม แสงตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นว่ามันสว่างสว่างคือแสงนีออนนะครับแต่สังเกตว่าแสงไฟหน้านะครับจะตัดลงพื้นอย่างเดียวขึ้นบนจะไม่มีมาเลยครับผมเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมเรื่องอัตราการแยงตาไม่มีเลยนะครับผมเพราะประเทศไทยนะครับวิ่งซ้ายนะครับแซงขวาส่วนบริเวณด้านขวาแบบนี้นะครับ เข้มๆเลยนะครับ นี่โอเคครับผมเราจะจำลองสถานการณ์สะท้อนจากกระจกไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าพ่อค้าเอาป้ายออกนะครับก็จะ เห็นรถพ่อค้านะครับจอดอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่ถึงกระจกนะเพราะว่าปกติแล้วที่เรารีวิวสะท้อนจากกระจกเนี่ยจะเป็นช่องนี้นะครับผม จะเป็นช่องนี้นะครับแต่วันนี้มา4คันนะครับรับเข้าช่องนี้ไม่ทันนะครับบวกกับว่า รถลูกค้าค่อนข้างเตี้ยมากๆนะครับถ้าเข้าช่องนี้นะครับผม มันจะขูดนะครับลูกระนาดด้านหน้า ขนาดช่องนี้ ยังขูดเลยครับผม โอเคครับผมก็รอจบๆนะครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่นะครับการันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับงานใส่ไฟนะครับบัดกรีด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับร้อยสายไฟผ่านกระดูกงูทุกเส้นนะครับของยังอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับท่อหดนะครับนี่กระดูกงูนะครับหัวแรงบัดกรีนะครับผมตั้งระดับไฟหน้าด้วยเลเซอร์ระดับนะครับ เรารอจบๆเลยครับสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองนะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ